ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระพุทธองค์เคยตรัสกับท่านพระอานนท์ไว้ว่าคือ ให้เราจงอดทนอดกลั้น บัดนี้คือคนดีมีน้อย คนชั่วมีมาก เพราะในสมัยยุคปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีชีวิตอยู่นี้ หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอายุขัยมีไม่เกิน100 ปีบวกลบนิดหน่อย เกิน100 ปีก็เกิน100 ปีนิดหน่อย ต่ำกว่า100 ปีก็ต่ำกว่า100 ปีนิดหน่อย อายุขัยหมู่สัตว์ยิ่งน้อยเนี่ยหมู่สัตว์ก็จะยิ่งมีความเขาเรียกว่าวัตถุศีลกันมากอะไรกันมาก พระพุทธเจ้าก็ได้สั่งให้สาวกของพระพุทธองค์นี้ ได้อดทนอดกลั้น เพราะว่าคนดีมีน้อย คนชั่วมีมาก ในต้นกัปนี้ที่มีพระพุทธเจ้าผ่านมาแล้ว3พระองค์รวมทั้งองค์ปัจจุบันก็4พระองค์อย่างนี้ มีศาสนาอายุขัยก็อยู่ประมาณ 40,000 ปีองค์แรกอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ร้อยกองพระธรรมวินัยนี้ไว้ก็คือเพื่อพระองค์พระนิพพานไปแล้ว สาวกก็พระนิพพาน ศาสนาก็จะอันตรธานหายไป ยุคนั้นคนก็ยังมีศีลมีธรรมมากก็จะบรรลุมรรคผลได้ไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องร้อยกองพระธรรมวินัยไว้ แล้วยุคถัดมาก็มีพระพุทธเจ้าได้มาอุบัติอีกพระองค์หนึ่งก็มีอายุขัยประมาณ 30,000 ปี อายุขัยมันก็น้อยลงคนก็บรรลุศีลก็มีมากขึ้นแต่ว่ามันก็จะยังมีคนบรรลุมรรคผลอยู่มากเพราะยุคนั้นมีพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้ก็ไม่ได้ร้อยกองพระธรรมวินัยนี้ไว้เมื่อพระพุทธองค์ได้พระนิพพานไปแล้วศาสนาก็จะอันตรธานหายไปแล้วยุคต่อมาก็มีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งพระองค์ได้มาอุบัติขึ้นก็มีอายุขัยอยู่ประมาณ 20,000 ปีผู้คนก็จะบรรลุศีลมากขึ้นอะไรมากขึ้นอย่างนี้ก็คือพระพุทธองค์ก็ได้ร้อยกองพระธรรมวินัยไว้ให้กับคนรุ่นหลังอีก 20,000 ปีหลังจากที่พระองค์ได้พระนิพพานไปแล้วก็จะมีสาวกที่ได้น้อมคำสอนพระองค์ได้มาปฏิบัติบรรลุมรรคผลไปสืบๆกันยันกว่าศาสนาพระองค์ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ที่บรรลุศีลมากได้มาบิดคำสอนพระองค์ไปต่างๆนานาอย่างนี้ก็ศาสนาพระองค์ก็ได้อันตรธานหายไป บัดนี้ก็มีพระพุทธเจ้าได้มาอุบัติขึ้นองค์ณปัจจุบันอย่างนี้ อายุขัยหมู่สัตว์อย่างเงี้ย ก็คือมีไม่เกิน100 ปีก็คือเกินก็เกินไม่มากน้อยลงก็น้อยลงไม่มาก แต่บัดนี้พระพุทธองค์ได้พระนิพพานไปแล้ว 2,000 กว่าปี อายุขัยหมู่สัตว์มันก็จะน้อยลงคนที่บรรลุศีลมันก็จะมากขึ้นมากขึ้น พระพุทธองค์ก็เลยได้ร้อยกองพระธรรมวินัยนี้ไว้เป็นจำนวนมากเพื่อให้คนรุ่นหลัง ได้น้อมมาปฏิบัติแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ประกาศศาสนาไว้ 5,000 ปี เพื่อคนรุ่นหลังเนี่ยได้มาเกิดอย่างนี้ที่ไม่ทันพระพุทธองค์มาได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธองค์นี้จะได้น้อมมาปฏิบัติใส่ตนแล้วก็จะสามารถหลุดพ้นข้ามฝั่งไปได้ เพราะว่าพระพุทธองค์มีอายุขัยน้อยณปัจจุบันอย่างนี้ ก็เลยต้องประกาศศาสนาไว้ 5,000 ปีเพราะว่าเผื่อคนรุ่นหลังๆที่ไม่ทันพระองค์ พระองค์ก็ได้มอบพระธรรมและวินัยนี้ไว้เป็นศาสดาแทนพระองค์ไม่ได้แต่งตั้งใครไว้ แล้วก็จะมีพระเถระที่ท่านเก่งๆแต่ละด้านอย่างนี้ท่านก็ได้ประชุม สังคายนาพระไตรปิฎก ทรงจำกันมารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น ยันกระทั่งผ่านไปหลายร้อยปีแล้วก็ได้บันทึกไว้อะไรไว้ ก็ได้มาถึงพวกเราทุกวันนี้ได้น้อมมาปฏิบัติ ศาสนาที่ผ่านมาพระพุทธเจ้าตั้งแต่อดีต แล้วก็ในอนาคตการอย่างนี้ ได้สอนได้ร้อยกองพระธรรมวินัยไว้อะไรไว้อย่างนี้ ก็คือมากสุดก็ไม่เกินนี้ ในอนาคตการพระพุทธเจ้าจะได้มาตรัสรู้ที่จะมีพระพุทธเจ้าได้มาร้อยกองพระธรรมวินัยนี้ไว้ มากสุดก็ไม่เกินนี้ ที่พระพุทธองค์ขนขวายที่จะร้อยกองพระธรรมวินัยนี้ไว้เพื่อให้หมู่สัตว์รุ่นหลังๆเนี่ย ที่ได้บรรลุศีลอย่างเงี้ยก็คือพระองค์ก็ได้ขยายความไว้แสดงแบบพิสดารแจกแจงไว้อะไรไว้ เพื่อหมู่สัตว์รุ่นหลังมีความศรัทธาได้น้อมมาปฏิบัติมันจะสามารถหลุดพ้นข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ บัดนี้พระพุทธเจ้าก็ได้พระนิพพานไปแล้วแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ประทานคำสอนในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญานี้ไว้ให้กับสาวกรุ่นหลังๆที่จะน้อมมาปฏิบัติใส่ตน ก็จะสามารถหลุดพ้นข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ จะสามารถเห็นพระพุทธเจ้าได้พระธรรมได้พระสงฆ์ได้ พระพุทธเจ้าจะตรัสแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ให้เราก็คือเขาเรียกว่ามีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มายั่วยุต่างๆคนดีมีน้อยคนชั่วมีมาก แต่การที่เราจะเข้าเป็นพระยาเจ้าได้อย่างนี้คือ เราจะต้องมีศรัทธาอินทรีย์วิริยะอินทรีย์สติอินทรีย์สมาธิอินทรีย์ปัญญาอินทรีย์ ในระดับของปุถุชนก็อีกอย่างหนึ่งของระดับพระโสดาบันก็อีกอย่างหนึ่งในระดับพระสกทาก็อีกอย่างหนึ่ง ระดับพระอนาคาก็อีกอย่างหนึ่งระดับพระอรหันต์ก็อีกอย่างหนึ่ง หมู่สัตว์ที่มีความศรัทธามีความนอบน้อมขนขวายน้อมมาใส่ตน ทำตามคำสอนที่พระองค์ได้แสดงไว้ดีแล้วอย่างนี้ เราทำอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาเราเป็นเพียงแต่ผู้เดินตาม ถ้าหากอินทรีย์เราแก่กล้าเราจะสามารถข้ามฝั่งออกจากวัฏสงสารไปได้ ในชาตินี้เพราะว่าคำสอนยังอยู่สมบูรณ์ ถ้าอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าเมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ยมันจะค่อยๆละความเพลิดเพลินมันจะค่อยๆละนันทิไปได้ภพชาติเรามันก็จะสั้นลงสั้นลง เมื่อเรามีโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้า ศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันยังอยู่อย่างนี้เราก็จะสามารถบรรลุมรรคผลได้ ถ้าหากเรายังไม่บรรลุมรรคผลเราก็จะไปบรรลุมรรคผลในพระพุทธเจ้าในองค์ถัดๆไปอย่างนี้แต่เราต้องมีเหตุที่ดีสร้างเหตุที่ถูกต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างเงี้ยคำสอนที่พระองค์ได้แสดงไว้ดีแล้วอย่างนี้ยังมีสาวกที่น้อมมาปฏิบัติยังข้ามฝั่งไปได้รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย แต่การที่เราจะเป็นพระยาเจ้าได้อย่างนี้พระโสดาบันนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันเพียบพร้อมอย่างนี้มันจะสามารถห้ำหั่นกิเลส หั่นอุปทานขันธ์ห้าได้มันจะถูกตัดรากถอนโคนอุปทานขันธ์ห้าได้ มันจะสามารถละความเพลิดเพลินไปได้มันจะสามารถละอวิชชาได้เมื่อเรามาสร้างเหตุถูกผลมันต้องถูก นอกเหนือจากเส้นทางนี้แล้วจะไม่มีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เกิดขึ้นได้เลยเพราะว่าข้อวัดปฏิบัติเรามันไม่ถูก ให้เรามาพิจารณาทบทวนศีลเราอยู่ทุกๆวันว่าเรารักษาศีลอะไร พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำแล้วก็มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย มันเหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียวถ้าเรายังไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกับใครอย่างนี้ ให้เรามาเฝ้าสำรวมดูจิตใจของเราตัวอยู่ไหนก็คือให้ใจอยู่นั่น ไม่ไปฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟังไม่ไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟังดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู ต่อไปเนี่ยศีลหยาบเราจะสมบูรณ์กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์ แล้วในระหว่างวันเนี่ยเราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว สลับกับดูแลเสนาอาสนะเก็บกวาดวัดทำงานในวัดในสิ่งต่างๆอย่างนี้ เราเจริญสติอยู่ทุกๆขณะตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ต่อไปมันจะเป็นมหาสติ เมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ยผลมันต้องถูกเพราะเราเป็นผู้เดินตาม ต่อไปศีลสมบูรณ์สติตั้งมั่นกรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์แล้วก็สัมมาสมาธิมันก็จะทรงตัวปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง ดังที่พระองค์ได้แสดงไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญา มันจะเห็นเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ ก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา มันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้เป็นนี่ มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขา มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยคำสอนทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์นี้ก็แสดงเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมด แต่ทีนี้ว่าบางคนก็ฟังสั้นๆแล้วก็เข้าใจบางคนก็ต้องขยายหน่อยถึงจะเข้าใจบางคนก็ต้องแสดงแบบพิสดารถึงจะเข้าใจแต่มันคือเรื่องเดียวกัน เหตุที่เกิดทุกข์ข้อวัดปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์แล้วก็ความดับทุกข์เท่านั้น เมื่อกำลังมันเพียบพร้อมอย่างเงี้ยมันจะละแต่ของละกำลังของแต่ละท่านอย่างเงี้ย เมื่อมันค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวาง มันจะเห็นทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปมันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเราเขา มันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้า เราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง คำตรัสของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเราจะรู้เห็นได้ตัวของเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ